จึงหอมติดตัวมาเนาะ
เมียแล้วมันดมน้ำหลังน้ำเนี่ยหอมเลยจะคือกันกับมันน้ำอบเฮานี่แหละว่าฉัน
อืม
อ่า ตัวเองก็คือคุณกินอยู่ครับบ่บ่ชำมันลาวหันตัวเองน่ะบ่ได้พอพอรู้จักนะ แต่ผมน่ะบ่ หอมลีแล้วอยู่บ่อนบ่อนอยู่นะน้ำชา
เฮาอันผู้ถือท่านี่ หอม น้อยนึงเนาะ
น้อยหนึ่ง
บัดบัดผู้อยู่นอกเป็นหอมหลาย
เออหอมหลาย
จะกินหลาย
มันชงออกใส่หมูพุ่นนะ เอาแล้วตัวเอง
อืม
หักก็แท้เท่านั้นแหล้วหักจักแล้วคือว่าออกปีนี้ก็บ่ได้ไปใกล้นะฮะ แต่ละปีบ่ได้ไปจักเถื่อนะไปแต่ปีนั้น บักบุญนี่นานาบักบุญนี่ทงภาคนั้นไปนะภาคห้วยไปนั่น นานี่ทุกต่อขึ้นไปนั่น บักบุญแล้วมาปลูกกัน เถียงนี่อยู่ใกล้ๆกันห้วยนะ ช้ำนี่กับขั้วนี่ กับห้วยนะ มันมาแปลนเด้แต่เขาน่ะมันมีเครื่องกระแดงมีหยังคือเดี๋ยวนี้ ปลูกมื้อนวัดวันฉินเพ่งนี่มันเดือนแจ้งนี่ ลูกมะเหนียวนอนในชานนั่น เดียวลงไปหลุด จากผู้ที่ช้ำควายมันว่าน้อยใหญ่ช้ำควายนี่ เงือก เงือกยางอยู่ใน ห้วยนั่น
อ
ในบักหินนั่นืมันเป็นพลานบักหินนี่
ม
ปลุกเมียมันเฮ้ยเฮ้ยว่ะ
ลูกเมียลูกเบิ้งบัด
เออมาเบิ่งรู้ฉัน <coughs> เมียก็เลี้ยว แม่นหยังเจ้าอันนั้น ผีได้ว่าฉันเมียว่าผีโอ้ยบ่ได้ว่าฉัน เข้าไปแล้วก็ทุบเอา พี่ช้างเมียแล้วก็หอบเมื่อนอนบ้านพู้นแล้ว ปุ๊บ
พบแล้วจังแม่นหยังบ่
บ่จักแล้วจักว่าหยังแต่ว่าอันไปตั้งอันเถียงอันเห็นบ่ในในหนทางอัน ทางเจ้ามาเห็นลูกกุ๊กบางอีกทีน่ะเขาไปตั้งอยู่หันแล้วบัดนี้
โอ
เธอจะชอบบัดนี้จึงย้ายขึ้นไปพุ่นอีกนี่เห็นบ่
้ อันว่าน้ำมันสะห้องค่อยลงมาสวนยางบ่
เออเออเออสวนยางก็ชวนชวนมันนั่นแหละ
อืม
ปุ๊บเลย หากูย่านขักย่านมันมาไปถามมันเห็น ตื่นมาเช้ามันมันก็มั่งรถเถียงน่ะ ปุ้งปังปุ้งปังเลยไปถามมันมั่งไปใช้บุญเอาโอยบ่มั่งได้คืนนี้ คุณค่อยสิตายมันเป็นอะไรนี่นะมันอะไรนี่จำควาย ที่อยู่ว่าดอกควายก็ไม่ควายดอนมันว่าใหญ่ครับจำก็โตควายแล้วมันเงือกยางจักหัวอยู่ทางใดจักหางอยู่ทางใดมันว่าเบิ่งไปดิ เงือกไปเงือกมา
แต่หึงแล้วบ่ หึงเติบแล้วบ่
โอ้ ได้เลยวังชิบปลายปี
อืม
สิบสี่สิบห้าปีคนแล้วแต่หัน
มันจืดมันจางแล้วถูกมือนี่เนาะ
เออมันจืดจังเลย น้ำก็ยังบ่ได้แห้งได้ยังแต่ละปีมันไหลอยู่ทดๆอยู่นะฮะ ก็กินนานนะนี่
มันหนัก
ตกแรกนี่ข่อยก็กินนานแล้วคำหลังคำมันนั่นกับเมื่อชื่ออยู่บ้านพุ่น ชื่อประเทศไหนคือคือเมื่อนี่ตุกหนึ่งสิบห้าพัน ตุกหนึ่ง
ตุกน้ำนะ
เออตุกน้ำน่ะติ๊กมันสิบห้าพันไหน
ทางตุกเลยบ่
บ่แล้วเบิดน้ำบ่ชงเขาแล้ว
เอาคือแพงแท้พอเฒ่า
เขาเจ้ามีกระตุกเลยก็ไปแล้วเขาก็ ของเฮือนเขาขายเนี่ยเขาก็ยินใช้กระตุกเจ้าก็เอามา
โคตรสิบห้าพันพุทธิ
สิบห้าพันกูมือนี่นั่น นั่นเพียง
บ้านเฮาบ้านเฮาคือว่าเจ็ดพัน
เออเจ็ดพันนั่นหลังบนก็เจ็ดอันนี้เขาบัดชุ่มเขาชื่อนั่น เขามาปาเมียนั่นสิบพันบ่บ่เขาปานะ บัดชุ่มขายต่อบัดสิบืห้าบัดนี้
อ ม ขายต่อขายเอากำไร
ขายต่อนั่นเจ้าบัดบ่ บ่เอาบัดบ่มีน้ำกินจำเป็นเอาแล้วบัดนี้สิบห้าเอา เช้าเอาแล้วเห็นไหมจ๊ะ อันบ่เอาไปบ่
มันก็สิ อันขาย ให้ห่างให้รวยแหละนี่เนาะ
นั่นแหละจังว่าโอ้ย
ตุกชาวลิตรนี่ละว่าสิบห้าพันนะ
อัน อันคนบ้านข่อยนะมันบ่มีปัญญาครับจังว่าชื่อรถ ชื่อชื่อรถอันวิโก้มาขี่ ชื่อเอาหุ่นใดอันแก่น้ำมาขายหันเดือนหนึ่งหลายปานใดข่อยคิดว่านั่นหนามาเฮ็ดเทือนโลดเนาะ เฮ็ดเทือนแม่นหันมื้อเช้ามาแล้วมื้อนั่งอยู่หัน เฮ็ดตูบนะก็สิว่าเลยซ้ำมันห้านรถไถมันก็เบิดแล้ววังร้อยกว่าตุกเนาะ
อืม
อืม
เขามาประเทศมันเมื่อย
โอ้ อยากได้แม่นนี่ล่ะเขาชนุกพอแห้งบ้านข่อยนั่นจะว่าหลาย
มันเมื่อยมัน
มันชนุกพอแห้งแล้วมันชนุกหยัง พ่อกับแม่อยู่เฮือนเบิดทันแล้วเอาหลาน ลูกไปพุ่นภาคใต้พุ่นช่วงปีหนึ่งได้เป็นสี่ห้าแสนเป็นล้านบาท เช่นไดฉันเบิ่งรู้เฮือนบ้านข่อยเจ้าเห็นแล้วบ่เฮือนบ้านข่อย
ไปหลายครอบครัวเนาะ มีแต่เฮือนหลังงามเนาะ
เอาโกย
มีแต่ไปสวนหมากทุเรียนบอกพอตุ
เขาขายมักทุเรียนอยู่พุ่นมาเฮ็ดเฮือนเขานะจำเขาสิเอา
ลงภาคใต้สวนทุเรียน
ล้านต่อแสนล้านต่อแสนนะหั่น ล้านบาทนี่ต่อแสนบาท
ค่าแรงกันบ่
ค่าแรงงาน ปีหนึ่งแหละแปลว่าขายมักทุเรียนแหละเขาก็ไล่คิดไล่ให้เจ้า
มีแต่เฮือนหลังงามๆแถวกุดแขห้วยเมา
บ่แล้วโอ้ยไก่มันงามห้วยเมามันบ่ช้ำกุดแค่ดอก
เนาะ
อืมกุดแค่นี่ขนาดขนาด
สวนทุเรียน
สวนมักทุเรียนเขาขายมักทุเรียนเห็นบ่ มีกระแพงอ้อมจำกันกับเพื่อนเจ้าเฮือนนายอีก
หาหาคนบ่ได้ไม่หาคนบ่ได้มาอยู่
บ่เฮ็ดเมียนป้าเมียนเห็นบ่เรือนร้านข่อยที่ท้องหมอหลังงามๆนั่นเรือนอีอัน อีน้อย อันนั้นคือ เรือนนั้นเวียดเฮ็ดโอ้ยความงามมันสิไปเว้าไปจังนี้เดี๋ยวหมอในบ้านนี่นะ พาไปหันเรือนหลานข่อยนี่ลูกเอื้อยข่อย อีนั่นน่ะ อีน้อยนะ
เขาเคยได้เงินได้มากก็อยู่บ่เฮิงได้ไปอีกอยากไปคือเก่า
บ่แล้ว รถวิโก้เจ้าว่าจะคันเลยในบ้านกุดแค่นั่นเขาขายมักทุเรียนมาชื่อนั่น
ปีนึงก็
เฮือนชามคันก็มีรถวิโก้ในบ้านข่อยนะ
ปีนึงก็ บางคนก็ได้สองสามแสนปลายสามสี่แสนเนาะ
ร้านข่อยในบกดอนเห็นบ่ทางออกไปบ้านน้อยนี่เห็นเห็นเฮือนนั่น
ขายมาทุเรียนได้หลายก็เพิ่นให้หลาย
รถนั้นน่ะรถพอร์ตนั่นราคาล้าน ชามแสนเนี่ยบ่มันชื่อนะ มาก็มาป้าแม่ในเฮือนน่ะบ่ชำมันว่า มันไปเฮ็ดงานบ่อนละหมื่นบาทสองหมื่นบาทก็มีมันไปดุด ปัวแปลงให้นาเขานั้นเรื่องคือ
ไปเบิกนาเบิกไร่เบิกสวนบ่
บ่ช้ำชวนบักทุเรียนมันว่าป้ารถอยู่ในเฮือนน่ะไปเลยเด้ รถวิโก้ก็คันหนึ่งอยู่ในเฮือนน่ะ
อืม
วันนี้รถพอน่ะก็คันหนึ่งนี่ ส่งเงินมาให้ลูกไปอีกบัดนี้บักอันตะกี้บักเตี้ยอยู่นี่รักษาเฮือนรักษาอันรถ อัดฝักตูเมียนมันว่ามาพี่ มันเอาไปเลยลูกมันน่ะ ขนาดขนาด ได้คักเลย
บ้านเฮาก็หลายครอบครัวเติบหลายๆไปเฮ็ดงานไป สวนทุเรียนภาคใต้นี่
นั่นแล้วคอยโทรมือนั้นบักกัน
เขาได้เงินแล้วเขาบ่อยากมา
บักทองโทรมาทอง เอาเต็งไปอยู่น้ำในกว่าทองมาจักช่องปีเต็ง อยากไปมาเพียงมันว่า เอาอยากได้เงินนี่แหละโอ้ยมันว่าทำโตนั่นก็อยู่ทำนั่นแหละครับพอได้อยู่ดอกมาเงินก็เต็กโคจักอยู่ตัวได้เงินได้อยู่ครับ จำว่าไปนั่งเอาเงินโตมุโตนั่นชวนมุทุเรียนกับหมอทองนี่ สองเฮกตาร์บริสามบักบ่แพ้บักอันนั้น บักยังก็ลูกคอยร้อนบัก บักนั้นห้า ห้าเฮกตาร์
พาโต
หมอนั่นแห้งบ่ได้ว่า
ได้ควบคุมมันน่ะ <coughs> บัดเวลามันเป็นหมากเป็นหยังนะ
เอาแต่ ตะกี้นั่นมีมีหมู่อยู่น้ำมันสองมันนี่เขาปบพุ่นแหละยังแต่มันผู้เดียววันนี้อยากได้เมีย โทรมามันนี่เลยเมียตัวอยากได้แหละมาว่ามาทูเตงนี่เตงที่พาไปหาเอา อึดไปชัง เตงเอาเตงอยากเอามาอยู่น้ำเตงไปเอาเอาไปโลด ไปอยู่น้ำโตก็ไปเลยแหละวะขอแล้วแหละก็ เด็กมาเลยเด็ก มันบ่แหล่บ่เนี่ย
แม่น ส่วนหมักทุเรียนนี่ไผก็ไปหลายแล้วอยู่ทางภาคใต้พุ่น
หลายแล้วได้โอ้ได้อะไรหรอ
ผู้ใดก็ได้แท้ได้ว่าได้
เอาแล้ว
ผู้ใดก็ได้ดีดอจังว่า
ได้ดีนะ ค่อยจะโอ้ ได้ลูกค่อยนี่ยังบ่ได้ยังจะคน ทั้งเบิ่งหมอหมอ บ่ได้ดอกหมอนี่ก็ยัง ยังบ่ได้ได้ยัง
เอาเงินหลายปีหากแต่ว่าแบบว่าเขาเจ้า อาศัย หมากทุเรียนหลายๆนี่
เออ
หลายร้อยหลายหลายพันนี่เขา
อืม
ก็ไล่ให้เฮาหลาย
เพิ่งเด้อนี่ลูกข่อยนี่อยู่สวนนี่ สามสี่คนเลย อยู่สวนเลย รถล่างยังมันได้ยังเพื่อนชั้นก็ยังไม่ได้ลูกข่อย ไปหันได้เบิดแล้ว
อยู่สวนอยู่สวนทางภาคใต้บ่อยู่สวนทุเรียนด้วยกันบ่
อยู่สวนเอออยู่สวนไปเรียนกัน
เขาเจ้ายังบ่อยากเฮ็ด เขาเจ้ายังบ่อยากเฮ็ดเขาเจ้ายังเก็บอยู่
อืม อีคำมาแล้วปีนี้บ่อีคำไม่ได้อยู่สวนอีคำอยู่อัน อันนั้น อยู่อันกระโตกรุงเทพอยู่สถานีรถไฟ
อืม
หมอนี่หมอนี่ก็ได้เงินอะไรได้ลูกข่อยผู้นี้ มันหาเงินอย่างมือบ่ได้นั่นคืนหนึ่งเจ็ดแปดพันบาทได้อยู่ดีขายเขากินได้
อืม
ขายกับเขา ได้อีหลีหมอนี่ก็ดี ชื่อเฮือนชื่อดินเลยได้ชื่ออยู่กระโตน ชื่อกระโตเมืองเลยได้อยู่อยู่ตลาดชวันชัยนี่ ดินนั่นจักที่มันจักหลายไปได้แล้วมันถือ
อืม
แล้วก็ที่มาเฮ็ดเฮือนเลยได้บัด ถามมัน มือใดพอมันจบมันงามเออแต่ว่ามือจบมืองามนี่ก็ ปุกเดือนสองนี่ลูกเอ้ยเดือนสองนี่ เขาชิมว่าเดือนสี่เดือนสี่ก็ได้ แต่ว่าเขาว่าว่าปุกกันเฮือนบ่ได้ได้เขาก็หามืองามยามดีเขาก็ปุกมืองามมาแหละ
ได้ ได้คือเก่าหันแหล้วเนาะ
ได้คือเก่าเออคนว่า
แต่ละปีมันก็มีมือดีมือ
เออมีมือดี
มือบ่ดีคือกันนั่นแหละ
เอามือดีวันดีแล้วก็ยามดีแล้วก็เขาก็ปลุกแหละ ที่นั่นเพียง
คะแนนว่าเงินพอได้
เออ
ได้นะ
ได้พอแล้วเอาคือมันชื่อดินกะ กว้างเจอแล้วมันว่าชามชิปคุณชามชิป
อืม
อันดินมันมันชื่อเนี่ย
กวางเติบอยู่สามสิบคูณสามสิบ
ชื่อในเมืองช่ำมันก็จัง
แพงไม่ง่ายนะฮะ
มีแล้วจัก สองล้านสามล้านบ่จักแล้ว
เขาไล่เป็นตาเม็ด
อืม
ตาเม็ดอันเจ็ดไปร้อยพุ่นไปจัก
เออ ถ้าคิดไม่น้อย ก็ใกล้ใกล้ตลาดชวันชัยฮะ
รอไปนี่
มันชื่อนะก็ดี โอ้มันก็ที่แพงเดิมมาแล้ว ได้แล้วมันว่ามันสิมามีแต่สิมาปลุกบัดนี้นะแปลว่ามา จ้างคนแหละมันก็สิไปอยู่พุ่นนี่คือเก่าแล้ว มันบอกให้เขาเฮ็ดเท่ามือมันแล้วพุ่นแล้วมันเว้านี่ เออบ่ยากว่าโทรมามือใดแล้วก็โทรหาพ่อว่าพ่อสิไปย้ายเท่าละนอกเท่าละนี้ให้
อืม
มืองานยามนี้แล้วก็ตั้งรถแล้วมือนั้นเฮ็ดแล้วแล้วก็โทรกับเมื่อ เมื่อไรนั่นกูก็สิไปจอบให้ว่าบ่ยากดอกไปเบิ่งให้พวกกัน เฮ็ดพวกงานนั่น นี่นะ
ลูกสาวบ่
ลูกสาว ลูกสาวเมียอัน ที่สอง ลูกสาวเมียผู้ที่สอง เมียผู้ที่สองนั่นก็สิเล่าสู่พัง นี่บ้านคนบ้านพังเฮงหาออกไปอยู่สนามชัยนี่ พ่อแม่พาออกไปอยู่นี้ แล้วก็บันปัดมาเฮ็ดมาช่วยหน้าในเฮือนข่อยอีนะ ไปคนปัดข่อยพาเมียผู้ที่หนึ่งข่อยมาเห็นมันล่ะข่อยละมักมันเหรอข่อยละเอา เอามัน
ได้ลูกกันจะคนเขาเถาะ
ในลูกน้ำกันสาม
สามคน
ยังสองตายผู้หนึ่ง
อืม
กับมัน แต่มันเฮียนอยู่ปห้า เมียผู้เดียวบ่ทันออกจากโรงเรียนจำได้ค่อยเอานะ
เออ
เมียผู้ที่สองยังอยู่ได้อัน โรงเรียนอยู่ค่อยเอาแล้วมันก็ออกมาเลย ไปเลยก็ เอากันนี่ก็ได้ลูกสองคนสามคน โตนน้ำผู้บ่าว บัดนี้หมอนั่นน่ะหมอนายครูน่ะมันนายครูอัน อันนั้นแหละมาชอนอยู่ในบ้านชนามชัยหั่น แล้วไปนอนอยู่น้ำมันในเฮือนแม่มัน
อืม
นี่นะ นอนอยู่เฮือนแม่มันบัดนี้แหละ เขาก็สิได้ลิ้นได้กินกันแล้วว่าเขาจังพากันปบบัดนี้หมอคำพาชื่อมันน่ะ หมอคำพาอยู่บ้าน น้ำพ่องท่าพุ่น
เอ
พากันโตนหันแล้วก็เมื่ออยู่บ้านผัวพุ่นนะ
อ
ผู้นี้ก็ได้ เหิมเติมเลยแล้วว่าเป็นปีปีหนึ่งปีปลายพุ่นแล้วผู้นี้มานบัดนี้ เนี่ยน่ะมานมานแล้วก็ที่มันพิษของต้องเทียงกันนะวะ
ปุ๊บมาบ่
ให้ก็ ปุ๊บมาบัดนี้มานบ่ทันได้ลูกเด้มาได้ลูกอยู่กับน้ำแม่พุ่นมาแล้วบัดนี้แม่มันน่ะกับน้าสาวมันน่ะ มาหาตัวเองแล้วบัดนี้มามาแล้วเมียเจ้าเจ้าสิเอาบ่บ่ให้แต่งให้แปลง ยังดอกว่าฉันเพราะแต่หมูน้อยตัวหนึ่งไปเฮ็ด น้ำผีน้ำช้างระยาวฉันบ่บ่ข่อยบ่เอา ข่อยสิเอาใหม่แล้วข่อยก็เลยไปเอาใหม่บัดนี้เอา บ้านแม่
บ้านแม่ปูนไปซื้อง่วนนี่หรอวะ
ฮะ
ปูนไปหาซื้อง่วนบ่
บ
ค่นคนบ่
อืม
เนี่ยมาปูไปหาซื้อง่วนได้เอาเลย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
อืม
ผัวมันนั่นจานแพนคนน้องขี้ตมพุ่น
โอ้
ผัวเมียข่อยนั่น
จานแฟน อันบ้านน้องกี่ตมมันบ่ฮู้อยู่น่ะ
เออตายแล้วเด้
จานแฟนเนี่ยคนคนบ่ได้สูงดอก
เออคนตับตับเตี้ยนั่นเอาจานแพนนี่
เตี้ยๆน่ะ ไปหาหน่อไม้เก่งคือหยังนี่แถวบ้านไปหาหน่อไม้ไร
เออหาลงมาได้ก็มาให้เมียขาย
แม่น
บ้านนี้แหละคนที่เล่าอยู่ฟัง บ้านนี้เราเอากับจานแพนนี่ ก็ที่เอากันนี่กะ เมียข่อยอันผู้เอานั่น ชาวจอนนั่น ขายเหล้า คันบุญทึนไปเอาน้ำยาคูนั่น ยืมน้ำยาคูยืมเงินยาคูบัด บัดยาคูชิบออกมาแล้วบ่มีเงินใช้แล้วเอากันเลย
อืม
นะ ที่ดอก
เรื่องของเรื่องที่กี้อยู่ไผก็
อืมค่อยป้ามันนี่ป้าคนนี้
ไผก็อยากได้ผัวเป็นที่เป็นจานนะที่กี้เนาะ
เออ
คนธรรมดาสามัญชนนี่เพิ่นบ่อยากเอาได้
ค่อยป้าคนนี้นี่แล้วไปเอาบ้านนนม่วงมานี่ นี่นนม่วงนี่ได้ลูกแปดคน
อื
เนี่ยผู้นนม่วงได้ลูกแปดคน
ม
มาบ้านนี้แล้วก็ ปฏิป้ากันนี่แหละป้าย้อนลูกไม่ได้ป้าย้อนพิษเลี้ยวกันกับเมียดอก ลูกนั่นกินนั่นกินอันนั่นแหละ สองคนน่ะกินนั่นเบิด กินแล้วมันจะขายักพี่ช้างกับข่อยนี่แหละ อืมบัก กูหนูกวงกับข่อยนั่นว่าวกับข่อยข่อยก็โอ้มันก็จะหายข่อยไปจับไป พูดแล้ว ขังคุกกันคำขี้ไก่พูดแล้ว สองคนน่ะข่อยจับไปเบิด บัดนี้แม่นั่นอยู่บ้านนี่สิตายเลยคือนอนลูกนั่นดิ้นดันชันตายชันชายแล้วบัดนี้ค่อย ได้แต่เดือนหนึ่งค่อยไปเอาเอาออกมาทำกันกับตื่มมันอีก มันลอยอยู่กับข่อยอยู่นั่นนี่นะเอาแหละบ่ได้ดอกคืน จับอีกบัดนี้ จับจุดที่สอง บ่ได้บ่ได้เอาไปสั่ง เขาสั่งไปโทรไปหาลูกหักข่อยเด้เป็นหัวหน้าคุ้มครองอยู่หั่น เอออยู่ในอัน
อืม
คำที่ไก่ เอาบักมันสองคนให้กูในหำว่ะ มันก็ ข่อยไปบ่ได้เด้อมันว่าข่อยสิโทรให้ทหารอันนั้นตำรวจเมืองไปเอาให้ว่าเออ โทรใช้ตำรวจมันก็มาจอดอยู่
แบบว่าบ่แม่นแก้คันติคำอีไก่บ่
ทำมีไกล
กับแก้คันต่างหากเนาะ
อืม
แม่นว่าแก้คันกับคำอีไก่อันเดียวบ่แม่นคนละบ่อนเนาะบ่เฒ่า
เออคนละบ่บ่ได้กันเขาก็มาจอดรถเขาก็โทรมาเขาอยู่ในใช้มันอยู่นั้นถ้าเขาอยู่หันแล้วว่ะ
อืม
ไป
โอเค
ถ้าอยู่หันแล้วว่ะ เขาก็ท่าเขาอยู่ในอันหนทางน่ะเขาก็ย่างออกไปบอกเขาทุกคนก็นอนอยู่ในอัน นั่นแหละนอนอยู่ในอัน ห้วยหันเฮียบแคมห้วยนะน้ำมากพี่ไหน ไปโรดเถอะเขาปะ เขาประชามคนเข้ามา เขาถือยังแน่ว่าถามเขาว่าไม่ยังมันกระทุนว่ะ เขาก็มาแล้วความห่วยมาเห็น ตำรวจมาก็แล่นแล้วจะพ้นน่ะ
พบเลยเนาะ
ที่ป้านกอยบ้านเนี่ย อันชุบแล่นน่ะพอดีเครื่องช็อตหมอนั่นก็ปรับใส่แล้วก็ลุ่มฝุ่นลงเลย ไปกับเหยียบขาปรับเขากับมือเขาใส่แล้วก็ให้โอ้โอ้ความห่วยเขาก็หามความห่วยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
อืม
ไปแล้วบัด ไปห้อนเทือนนั่นในทางแม่ก็แล่นน้ำหลัง คอยขอว่าฉันไหนก็ดีคอยคำเว้ยคอยขอน้ำเจ้าลูกคอยแพงใจแพง แพงกันไหนจะฆ่าจะตีคอยนี่ หรือว่าไหนก็ตามว่ามันฆ่าให้มันฆ่าคอยนี่เจ้าเป็นโทษได้ คอยสิบอกไอ้น้องคอยจะมีบ่แล้วคอยบ่เอาหยังน้ำเจ้าดอก คอยบ่เอาหยังคอยสิขอแต่ชิ้นข้าคิงคอยนี่ คอยจะเอาลูกคอยเมื่ออยู่บ้านเอาเอาเอาว่าไป
แล้วปบเมื่อ
ก็ไปเช่นกันใบยาห้างอยู่ ผู้ละอันดูอัน อันห้องการพ่อบ้านผู้ละเช่นกันทั้งตำรวจอันผู้มาจับผู้ละ
แล้วก็ปล่อยบ่ลูกแล้วนะ
เอาคอยเสียให้อัน แปดอันล้านแปดแสนเมื่อนั้น เสียค่า
เสียให้ล้านแปดแสน
เออเสียให้ทั้งบ้านเสียให้ทั้งอันตำรวจอันนั้นแหละมา ล้านแปดแสนเขาก็เสียให้เลย
อืม
แล้วก็ เอาลูกแล้วเมื่อเอารถไถมาแก่เอาเมื่อเมื่อ ทีนี้แล้วนะของ ของดำนาแล้วนะเราเอาลูกเราเมื่อยามนานยามดำนา แล้วนะวันนี้แล้วเนี่ยเดือนสิบสองวันนี้แหละ วันนี้ลูกเลยโทรมาแต่กรุงเทพหมอลูก ลูกกับเรากับ ลูกกกนะ หมอลูก พอเอ้ยว่าฉันเจ้าก็ชิบอยากให้แม่เนี่ยบอกว่าฉันอยู่น้ำกันก็ ชาวสามสิบปีนี่ว่าฉัน ที่ให้เราเมื่อละล่าเป็นบ่ว่าฉันกับปันในเล้าแหน่งัวควายกะ มากะแต่เจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าตะกี้กับบ่หลายๆคือทำลาวอยู่นี้ว่าฉัน คอยแล้วมาขึ้นตรง คอยเลยเอางัวให้สองตัว ควายตัวหนึ่งแม่สองตัว หมูอีกตัวหนึ่งหมูน้อยนะเขาอีกเช้าชอบ
เอา
เอาเดี๋ยวไปให้เขาแก่เมื่อ เมื่อนั้นผู้เรียน ผู้ที่ผูกแขนข่อยผูกแขนข่อยกับเมียใหม่
อืม
ข่อยเอาเมียใหม่มาแทน ผู้เด้ห้วยลาดพุ่นชาวเฮง ข่อยเอามาผูกแขนกับผู้นี้ คือมาผูกแขนกันเรียน อันนี้ลูกข่อยผู้อันอยู่ อันนั้นอยู่ท่าแขกนั่นก็ มันก็เอารถวิโก้มาดิ มันก็เอาอัน อันนั้นขึ้นไปอัน รถมันหอบไปส่ง
เฮ็ดหยังเนาะ
แม่อยู่พุ่นแล้วอยู่อันบ้านโนนม่วง
โอ้ตก ปวดใหญ่แท้นี่
ขวดใหญ่เอามาตอนพอตู้กับอันแม่ป้าบุญโฮม
โอ้ข่อยก็ได้สปอนเซอร์กับน้ำส้มมาแล้วให้ตูจาน
เออ เออโอ้ยขอบ
โดย
อ่ะ
มุกขอบใจ
โดยโดย
ตูจาน
หลายๆอ่ะ
สบายดีเด้อพ่อแพทย์เด้อสบายดี
โดย
เอฟ ซี เบอร์ทุกทาน
โอ้ตาย มาฮอดแต่เฮิงบ่
มาฮอดบ่โดนปานใดเนาะพ่อเฒ่า
เออบ่
เอ
วางหนึ่งนี่
อตะ
ลองคิด
คอยคอยมา
สิบนาทีนี่แล้วแล้วเจ็บหัวเข่าเรา
เออ
เจ็บหัวเข่า
มายังบ่ได้
ปาดตะ
เบิ่งแหน่เจ้ากะมึงแหน่
โอ้ย เป็นตาย้านแท้บอกกับไผ
คอยว่า
งัวงัวความรถมื้อนั้นจังว่ามา
เจ้าแล้วบ่เบิ่งตัวมันโคมเจ้าน่ะก็เอาตัวนั้นมาเฮ็ดเวียกมันโลดเป็นไปจัง
อัน
ปา
งัวมันหลายตัวแล้วพ่อเฒ่าเป็นสิบกว่าตัวผู้ใด
ด
บ่จื้อจังดิ
บ่จื้อดอกบอกกับไผล้มลงในจักตัวใดโคมบัดนี้
โอ้ยล้มลงงัวโคมเหยียบนี่เบิ่งแน่ บ้า
จนจนงัวเหยียบจักซำใดแท้
ทาง ทางบ้านนี่ยังยังเป็นแผลอยู่นี่
อ่า ตา
ที่ลึกเนาะ
ธุจะเป็นชาติอืม
อีดีได้พอนั่นพ่อเฒ่าเอ้ยนี่บ่แม่นเขา
ที่ลึกเลย
คือเดี๋ยวว่าเจ้าจื้อละ
บอกได้ ข้างหลังนี่ยังเป็นตุ่มยังเป็นแผลอยู่
คันว่าเขาที่อันนั้นละไปเอาไปเขาสิเอามาเมียนผูกแขนก่อนนี่
อ๋อตก
มันจังว่า
งัวนั่น
ตูจานว่ะ
คุณประโยชน์ตายแท้
พอดีอัน เป็นอันเป็นแม่นางนี่แหละอันโตมันมันต่ำมามันเหยียบมันโคมไปนะจื้อ
เออ คน
อืม
อยู่มันเป็น
ผู้ดีนางอ่อนนี่ใช่ไหม
เออผู้นี้
มัน
ผู้นี้เผา
มันนั่นว่า อยู่บนหน้าผากมันนี่ เป็นแบ่น้อยๆนะงวดตัวนั้นน่ะ
จักว่าสิจื้อ
มันตื่นรถหางตั้งก็ได้รถมัน โดดเลยบัดนี้
โยเนาะ
บึ้มเข้าไปรถ
ผมงอแลนมันก็หางชี้กระเดกระเดขึ้นแล้วบัดนี้ตรงนี้มันแลน
ฮู้
ลึกเลย
ฮู้จักแต่ว่า มือป้ารถกับตกป่านนี้ป่านนั้นพอแผดหมดแล้ว
กับรถนะ
มือง่วงง่วงกับ
อ๋อตก
ง่วงมาเหยียบเราอุ๊บรถ ป้าแน่นหัวใจเจ็บหอดซี่โครงพี่
งัวเหยียบโอ้ย
มาอยู่ โอ
ดีแล้วยัง
้ย
อ้ายว่ะ
เงินนี่เนาะดูจาน
ตาย
บ่ได้มีรถได้พอแผดคนตั้งคนไล่ขึ้นมาใส่ได้
เอ
คนไล่มา
อ
จับไม่แส่เป็นว้าพี่ฮะไล่
จักว่างัวมันก็บ่จักแหละ
ถาม
มันมันหากมันบ่บอกว่ามันยันเป็นโทษ
จับรถขึ้นมาตั้ง
ผู้มันเอามา
มาเอาอัน
ไล่มาเหยียบ
อย่าเป็นโทษเนาะตัวจาน
เอาขาเอาขาข้ามลงก็ถามว่างัวไผนี่งัวเจ้าบ่บ่แม่นเพิ่นว่างัวทหารเอ้าบ่แม่นงัวเจ้าเจ้าไล่มาให้หยัง
มันแม่นพูดนั่นแหละมันหากยันเป็นโทษ
มันกินหญ้าได้เดินซื่อๆนะบ่ได้มีสวนผักสวนหยังดอก
เจ้านั่น
อื
บ่อนหนองซา
มันก็
ม
บ้าน
ปุ๊บแหละบอกเด็กน้อยเจ้า
สิเฮืองนั่น
อืม
อ
ใกล้อันื
ม
พรมไม้ต้นสำซาตอนที่เฮาไปถาอันผู้ตู้ไปกับ
ตัวจาน
อันที่น้องตอนนั้นน่ะ
อ่า อ่าอ่า
อันแหละ
เออ
คิดเบิ่งข่อยหลีกงัวนั่น
รุ่นช้ำชา
ขามาเนาะ ขามาแต่ทางเซนูนบอกข่อยสิอยู่เลนเบื้องนั้น ข่อยเห็นงัวแล้วข่อยจนข่อยจนมาเลนเบื้องนี้ข่อยว่าสิดีกับมันวิทย์น่ะแล้วมาเจือกขึ้นมาใส่อีกบัดนี้มันแล่นกลับมาใส่ข่อยบัดนี้
อืม
น้ำมันแล่นกลับมาใส่ข่อยรถ ทำเลยบัดนี้รถ ก็ล้มงัวก็เหยียบบัด
เรื่อยได้แถวนี้เพราะว่า
บุญบุญจะเจ้าบุญแล่นไว้เจ้าแล่นไว้แห้งเจ็บ
อ๋อคะแนนไว้คือเก่านั่นยันมีอยู่ในหักในเพจะ
เจ็บ อืมหักแล้วหัก
ขับโบแข้งกับขานะหักนะ
แค่โลดทางหักแล้ว
ขับไปไว้คือจะเก่านะ
อืม บุญหลีเจ้าบุญเจ้ายังนั่นอยู่
แม่นเจ็บแบบนี้เนาะตุจานเนาะ
กลางหลังยังมีห้อยเล็บงัวอยู่วะ
ว้าเตอะ
เออเล็บงัวหมายไปเจออยู่อุ้ยกระโพดว่า
ยังมีหอยงูเหยียบอยู่
บักเตี้ยนี่บักเตี้ยบ้าน
ช่างเป็นโอ้ยพอเพจเอ้ยว่ะ
บ้านบ้านน้อยน้องโจดนี่
อ่า
อันนี้นั่น มันขี่รถไปนี่ตำงัวคนที่ขาหักอยู่บ้านน้อย
งัวบ่ขาหัก
ย่างกับย่างกับบ่ได้หันได้พอเพจเอ้ยก่อนนะ
งัวแล้วขาหัก
เออใครยุ่งงัวขาหัก
มัน
ย่างกับบ่ได้หันได้น่ะ
อ่าเตอะ
อัน
ห้อยคนขาปีเพิ่งแน่
หนัก หนักหน่วงรีบอกคำไพ
อืม